คู่นะคะมีคู่นะคะ
สวัสดีค่ะทุกทุกท่านนะคะวันนี้
วันนี้พยายามใส่เตี้ยที่สุด
เออ
อยู่กับโอ้โห
แล้ว
เอาเหรอ
เสียงดังมาก
ใช่
ไม่นัดกันมาเหรอ
เลยนะคะเดี๋ยวเราไปหลบที่อีกที่หนึ่งก่อนนะแกนะฮะ
เออน้องไม่เตรียมกันนะคะขออนุญาต
ตัวเองเหรอ
วันนี้นะคะอยู่กับช่อง
อ๋อ
อายุเกิน
Namo Natthanicha Official นะคะ
อ๋อเกินแล้ว วันนี้ค่ะ
ขอโทษ
วันนี้เราจะพาน้องสมายนะคะ
เวทีประกวดหนูน้อยปลาพยูนค่ะ
ใช่
มา
นะคะ
ค่ะค่ะแล้วก็
ประกวด หนูน้อยพยูนนะคะนี่คือ
ในส่วนของหนูน้อยปลาพยูนเนี่ยวันนี้เนี่ยเรา
สวัสดีค่ะน้องสมา
ขออนุญาตแจ้งรายละเอียดของการประกวดในครั้งนี้นะคะจริงๆแล้วการประกวดครั้งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
ย หนูจะมาเต้นเหรอคะ เบอร์อะไรคะเนี่ย
ชื่อ ชื่อของการประกวดครั้งนี้นะคะชื่อหนูน้อยปลาพยูนรักโลกนะคะวันนี้เราจะมาดูว่าน้องๆเขา
เบอร์สองนะ นี่นะคะเวทีของน้องสมายนะ
จะมีความสามารถเรื่องการแสดงอะไรบ้างนะคะวันต่อไป
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
เป็นขออนุญาตนิดนึงว่าเป็นสัญชาติไทยนะคะเราจะได้คุยกันรู้เรื่องเนาะแล้วก็ที่ที่สำคัญที่เราเปิดกว้างคือไม่จำกัดภูมิลำเนานะคะน้องอยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้น้องมือหน่อยค่ะบอก
พร้อมไหม พร้อมเหรอคะสู้ๆนะ สู้ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่สมายขึ้นเวทีกันนะคะ
ลงมือเลย
มือให้คณะกรรมการหน่อยค่ะ
ไปแล้วนะคะ เบอร์หนึ่งนะคะอ่าและหมายเลขสองนะคะ น้องสมายเด็กหญิงทิชานันรัตนะค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
มือ
น้องมาจากภาคใต้นะคะใช่ไหมคะคุณแม่ <laughs> เป็นสาวใต้นะคะ
อ่าน่าจะเจนเวทีคนนี้ดูท่าทางการเดิน
เปล่าขี้อาย
โอ้ ค่ะ
ดูออกขี้อาย
อ๋อ
ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆค่ะ
ทีโน้น
ตอนนี้นะคะหนูกับมิวสิกนะคะกำลังจะให้
อืม
อ่อนช้อยอะไรคะคุณแม่จะขึ้นเหรอคะ
ดอกไม้กับน้องสมายนะคะโชว์ดอกไม้หน่อย
ประท้วงอะไรคะ
นั่นเนี่ยเรากำลังจะให้กับน้องสมายนะคะ
ขยับขึ้นมาข้างหน้าเลยค่ะลูกเดี๋ยว
ขยับขึ้นมาลูกหนู
ผู้ปกครองที่จะให้ดอกไม้ขยับมาข้างหน้าเลยค่ะมารับดอกไม้จากพี่ๆเขาเร็ว
ขยับขึ้นมา
ขยับมาเลยลูกขยับมา
อ่า
รักใครเชียร์ใครให้ดอกไม้น้องได้นะคะทั้งสิบสองท่าน
ค่ะ
ค่ะรักใครเชียร์ใครให้ดอกไม้น้องได้เลยนะใครให้ดอกไม้น้องได้นะคะทั้งสิบสองท่าน
ขอบคุณก่อนเร็ว ระวังตกนะคะ
ค่ะรักใครเชียร์ใครให้ดอกไม้น้องได้เลยนะคะทั้งสิบสองท่านได้เลย
ยิ้มเยอะๆนะคะ ยิ้มเยอะๆนะ ยิ้ม
โอ้โห
สวยมาก
น้องสมายมาข้างหน้าเลยค่ะ
เราสมายแล้ว
อ๋อน้องกำลังเยื้องกลาย
เหมือนอยากเหมือนหิวข้าวไงไม่รู้
น้องก้างน้องก้าง
ขออนุญาตน้องสมายมาตรงกลางเวทีนิดหนึ่งค่ะลูกมาทางนี้อ่ะ
ตรงนู้นลูก เหมือนแม่อยากประกวดเองแต่ว่าส่งลูกมาก่อน
อะไรของ
แม่บอกว่าเอารอบนี้ให้ลูกผ่านก่อนรอบหน้าตาคุณแม่มั่งน้องสมายพร้อมแนะนำตัวหรือยังคะ
แล้ว หนูชื่อน้องทำไม ชื่อเด็กหญิงชิชนา นามสกุล หนูจะมาร้องเพลง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะหนูจะมาร้องเพลงอนามสกุลค้างไว้ก่อนนะคะ
วัยรุ่นใจร้อน วันนี้มาทำอะไร
มาจากที่ไหนคะวันนี้
โรงเรียนบ้านพระฉาง
โรงเรียนวัดบ้านฉางนะคะวันนี้มาทำอะไรคะ
มาร้องเพลง
อ๋อมาร้องเพลงสำหรับน้องสมายเดี๋ยวเตรียมฟังน้องรอบที่สองนะคะปรบมือให้เบอร์สองด้วยค่ะน้องสมายน่ารักจริงๆเลยด้านนี้เลยค่ะลูก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ และหมายเลขสามนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ไปพักหนึ่ง
หมายเลขสองนะคะ
หมายเลขสองค่ะ
น้องสมายค่ะ วันนี้น้องจะมาทำอะไรนั้นนะคะ เดาไม่ถูกค่ะ
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ก่อนวันนี้ทำอะไรนะคะน้องสมาย
เดาไม่ถูกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองถามเหมือนใน TikTok ก่อน
อ่ะเดี๋ยวถามก่อนถามก่อนอายุตรงนี้ค่ะลูกทำอะไรคะวันนี้
มาลูกมา น้องสมายของหวานชอบทานอะไรคะ
ชอบทานขนม
อ๋อ แล้วไป สถานที่ที่น้องสมายชอบไปชอบไปที่ไหนคะ
ไปเที่ยวทะเล
เอาไปเที่ยวทะเล
อ๋อ รอดตัวไปนึกว่าเซเว่น โอเคค่ะ อ่ะ วันนี้น้องสมายจะทำการแสดงอะไรคะลูก
แสดงโยคะ
โอ
โย โย้คะ
น่าสนใจนะคะโยคะ
โยคะเหรอคะ อ่ะ โยคะก็โยคะค่ะ อ่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับโยคะน้อยของเราค่ะ ไปเลย
ก่อนที่จะไปรับชมการแสดง มาดูน้องสมายยืดเส้นยืดสายกันหน่อยนะคะ น้องสมายพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ
ปรบมือเป็นจังหวะไป เฮ้ยชะ
เริ่มเดินบนชาวเกาะไพเราะตลอดจับใจ
เหมือนน้องจะตามหาแม่ไม่เจอนะลูกนะ
สาย สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดัง กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นเริ่มเดินบนชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
น้องสมายนี่ อายุเพียงสี่ขวบนะคะ สี่ขวบแล้วนะ
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่น กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
ว้าวนะคะปรบมือให้น้องสมายด้วยค่ะ
จบจบใช่ไหมน่ะจบใช่ไหม
อ่ะกลับแล้วกลับแล้วจบแล้วค่ะจบแล้ว
นึกว่าจะไปตีลังกามาอีก
อ่าเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะใจเย็นเมื่อกี้
อ๋อ
อ่าลืมมอบดอกไม้มีไหมครับเมื่อกี้น้องเบอร์หนึ่ง ผู้ปกครองมอบดอกไม้ได้เลยนะคะ น้องเบอร์หนึ่งขึ้นมาก่อน
โอเคมีกองเชียร์ท่านใดจะมอบให้น้องสมายอีกไหมคะ
เธอได้ยินหรือยังฟังที่ฟังว่ามันมากล้นเท่าไหร่ ต่อให้วันที่ฟ้า พาเราให้จากกันไกลแสนไกลแต่กลางหัวใจฉันยังมีเธอ
หนูถอยหน่อยลูก มามามาแย่ไข่มดแดงกัน
เรามาร่วมสนุกกันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต
ใครเต้นนะคะ ขอให้ได้ที่หนึ่งนะคะ มาข้างหน้าเวทีเลยค่ะ ดีมากเอาร้อง เอาร้องไม่ได้ ต่อต่อต่อ พร้อมกันฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
ตอนนี้ เวทีวุ่นวายมากเลยค่ะตอนนี้
น้องๆผู้เข้าประกวดเชิญบนเวทีทั้งหมดเลยนะคะ
ความสวย
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ